เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky นะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการติดตั้งโปรแกรม วี เอ็ม VirtualBox นะครับอ่าโปรแกรมนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมประจำลองระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับอ่าเมื่อเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปกันเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเพื่อนๆนะครับอ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะ search ในของอ่าค้นหาโดย Google นะครับ อ่าเมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้าของ Google แล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เราพิมพ์คำว่า vm box ได้เลยนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อกด enter ไปนะครับอ่าเราก็จะเจอลิงก์ของ vm box นะครับ อันบนสุดเลยนะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยนะครับ สังเกตทางซ้ายมือนะครับ เลือกคำว่าดาวน์โหลดอ่าตอนนี้นะครับเราจะได้อยู่ในหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Windows เหมือนกับผมนะครับ เราก็เลือกที่ Windows Host ได้เลยนะครับอ่าเมื่อเรากดที่ Windows Host แล้วนะครับ เพื่อนสังเกตมันจะขึ้นการดาวน์โหลดมานะครับอ่าเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ติดตั้งของ vm box มาหนึ่งไฟล์นะครับอ่าแบบนี้นะครับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เพื่อนก็ทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์ Virtual วี เอ็ม ได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วกด next ไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับไม่ต้องแก้ไขใดๆนะครับ กด next ไปได้เลยครับ next ถัดไปยาวๆเลยนะครับอ่าตอบ yes ไปครับเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่การ install ได้เลยครับอ่าตอบ yes นะครับอ่าตรงนี้นะครับให้เรากดคำว่า install ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กเครื่องหมายถูกด้วยนะครับผมอ่าเพียงเท่านี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งอ่าโปรแกรม วี เอ็ม VirtualBox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะใช้ในการจำลองระบบปฏิบัติการต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาทำการจำลองอไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Linux นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาสั้นๆนะครับ ก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ